กลับมาพบช่องกับ ช่องครูฝึกตัวดำกับชีวิตชิดธรรมชาติวันนี้ไม่ได้เปิดที่นู่นอีกแล้ว วันนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วครับวันนี้เป็นการฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะครับกลุ่มวันศุกร์ก็จะมีโรงเรียนอนุประดิษฐ์เป็นหลักนะครับก็โรงเรียนอื่นอีกบ้าง วชิรธรรมปริยยังสรรค์สุวรรณังสฤษดิ์ นะฮะ เขาย้อยหนองยาป้องแก่งกระจาน วันนี้บรรยากาศการฝึกไปดีฟ้าครับ ไปเลย
ว่าในโรงเรียนเห็นป่ะ ติดตัวไว้เลยโรงเรียน
อะไรถุงยางเหรอ
เราไม่รู้ทุกอย่าง อยู่พี่ไปถ่าย
ไม่ทันละ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงกูไม่
ขวา อัน จะจบปีสองอยู่ไม่กี่วัน ซ้ายหันขวาหันมือปล่อยห้อยล่องแร่ง
ถ้ามีเสียงปุ๊บสนามพอทันที นะถ้ามีเสียงนะ ถ้าก้มเมื่อไหร่สนามพอทันที นะเล่นเป็นหมวด นะจะไม่เหมารวมเหมารวมเป็นหมวด หมวด3ได้หรือยัง6หมู่ ได้หรือยังครับ6หมู่ เอาที่
ในแบบเรียนนะครับในแบบเรียนแถวขวามือจะต้องเป็นหลักเสมอทุกคนทราบ ทีนี้นะแถวตอนคืออะไร แถวตอนคืออะไร ในความเข้าใจของพวกเราแถวตอนคืออะไร อันนี้ฝึกแล้วใช่ไหมจำได้ฝึกปะที่แล้ว อ๋อ อ๋องเลยนี่อ๋องเลยแถวตอนคืออะไรแถวตอนก็คือ ชื่อมันก็บอกอยู่แถวตอนก็คือตอนลึกลงไปนะ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับลึกลงไปด้านหลังแค่นั้นเองแถวหน้ากระดาน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหน้ากระดานนะหน้ากระดานคืออะไรก็เนี่ยหน้ากระดาน แค่นั้นเอง งงไหม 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 ไม่น่างง งงว่าฝึกไว้ยัง ฝึกแล้ว ทำไมถึงจำไม่ได้ ทีนี้ เมื่อผู้ควบคุมแถวนะสั่งแถวตอนหรือแถวหน้ากระดาน ยกตัวอย่างเช่นแถวตอน เรียงสี่ จัดแถวนะในแบบฝึกนะครับในแบบฝึกนะ ในแบบฝึกนะจะต้องมา
ไอหัวหน้านักเรียน ผม เก้า ต้น
ไอ้ น็อตท้าย หน้าตับซ้ายมันจะสูงกว่าเขาชำเลืองดูหน่อย ดูคนขวามือเป็นหลักไว้ นักเรียนนิ้วเราเนี่ยจากกำเนี่ยเป็นเหยียดตั้งแต่จังหวะที่สองแล้ว แล้วพอชิดเท้าจังหวะที่สองเนี่ยนิ้วเหยียดได้แล้ว
ข้อเน้นย้ำในการหันนักเรียน เวลานักเรียนใช้ส้นเท้าเป็นจุดหมุนเนี่ยเวลาหันไปทางขวากลับมาเนี่ย ขาซ้ายเนี่ย ถ้านักเรียนไม่ยกมาวางอ่ะขาซ้ายอ่ะมันจะหมุนมาแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาบิดไปนักเรียนยกขาซ้ายมาวางด้วย ถ้านักเรียนบิดแล้วไม่ยกขาซ้ายอ่ะขาซ้ายมันจะติด มันจะไม่ตามมา
ปิดจังหวะกำลังหันจังหวะสอง ดูปิดจังหวะในท่ากำลังหันอีกหนึ่งครั้ง ปิดจังหวะกำลังหันจังหวะหนึ่ง
เนี่ยเวลานักเรียนบิดนะแค่ตรงมาแล้วเนี่ย
มืออย่าแกว่งนะ มือบีบไว้อย่าแกว่งนะลูก
ถ้านักเรียนเนี่ยนักเรียนดูครูเนี่ยดูขา ถ้านักเรียนไม่ยกขามาวางนักเรียนจะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม ถูกไหมเพราะไม่บิดตามมานักเรียนก็แค่ยก ส้นเท้าเนี่ยมาวางให้ปลายเท้าเนี่ยมันเสมอกับส้นเท้าหน้า
จังหวะสอง ต่อไปเปิดจังหวะในท่ากำลังหัน กำลังหัน
ยังไม่พร้อมนะนักเรียน เอาให้มันพร้อมกว่านี้ไอ้คนเร็วก็รอเพื่อนหน่อยไอ้คนช้าก็ตามเพื่อนขึ้นมา เราไปด้วยกันแล้ว ไม่ใช่ต่างคนต่างทำนักเรียน
กำลังหัน
อย่าเหยียบหญ้าอย่าเหยียบหญ้า นี่ครับ กำลังวิ่งมาครับ
เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกไหมเนี่ย เจอไหม สัปดาห์หน้าเจอไหม
โรงพยาบาลต้องเข้าแล้วครับ นี่ฮะ มีพี่หมอคนสวยมาอยู่ด้วย
เรียบร้อยให้เวลา
ป้าเร็วๆป้าเร็วๆ เอา ท่านผู้สูงอายุทั้งหลายเร็วๆครับท่านผู้สูงอายุทั้งหลาย เอาสวยแล้วลูกเอ้ยรีบมาแล้ว ฮะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
ช้าๆนิดนึงลูก ดังๆดังๆ
ด้วยไทยล้วนหมายหลักสมัคร ไทยที่รักสงบ แต่ถึงลมไม่ขาดเอกราชจากไทยไร้องคี สละเรือทุกยามไม่ชาลี เขาเริ่มอดีตไทยตรงนี้ใจอยู่
ความมีวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิชาทหาร ความมีวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิชาทหาร ความมีวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิชาทหาร ลง ตามระเบียบครับ
แสดงว่าอยู่หลายโรงเรียน แล้วปีสองทำอะไรวันนี้ได้สวนเดินสวนสนามป่ะ ปีหนึ่งทำอะไรปีหนึ่งวันนี้ทำอะไร ฮะ ทบทวนผมเขาได้ฝาดใบไม้มากกว่ามั้ง อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ถูกแล้วเดี๋ยวผมก็จะปล่อยกลับบ้านแล้วเหลือเรียนอีกกี่ครั้งครับ ถูกหน้าอีกครั้งหนึ่งบ้าง แต่จบอยู่แล้วได้อะไรกันบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย
ได้อะไรมั้งนักเรียนได้อะไรมั้ง นี่จะจบอยู่แล้วได้อะไรกันบ้างเนี่ย ได้มาหลบมาอู้ ใช่ไหม ผมเห็นที่ผมดูนะขนาดซ้ายหันขวาหันท่าเลิกแถวอะ ยัง ไม่ได้ถึง 50% แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยไปฝึกฝน ไปทบทวนเอานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่พวกเรามาแล้วก็มาช่วยกัน บางคนก็ตั้งใจฝึกบางคนก็ ฝึกไปแบบนั้นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรมันได้กับตัวพวกเราเอง ใครได้รับมากก็คือได้ความรู้ไปเยอะ บางคนมาแบบ เพื่อให้มันผ่านไป พอเดี๋ยวคุณขึ้นปีถัดไปมันก็จะมีแบบนี้อีก เขาก็จะเคี่ยวกันไปเอง เราเห็นลาหลายโรงเรียน บ้านแรมทั้งโรงเรียน อาทิตย์หน้าคงไม่มีโรงเรียนไหนที่จะลาทั้งโรงเรียนอีกแล้วล่ะ ก็ขอให้มานะครับอาทิตย์หน้าวันศุกร์หน้าก็เหลืออีกครั้งเดียวนะครับแล้ววันที่ 8อย่าลืมนะครับเรามีการสวนสนาม วันที่6ถ้าผมจำไม่ผิดวันที่6จะมีการซ้อม นะครับใครที่เป็นตัวแทนที่ครูเขาคัดไว้ ก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ เราจะซ้อมวันที่6แล้วก็วันจริงวันที่8นั้นก็ไปดูร่างกายตัวเองด้วยนะครับ วันซ้อมอาจจะนั่นนิดหนึ่งวันจริงอ่ะมันจะไปตามไหลไปตามสเต็ปไม่มีการย้อน นะครับจะไหลเลยผิดก็ผิดไปมันก็จะไหลไปจนจบภารกิจ จบพิธี ก็ฝากคนที่ครูเขาคัดตัวไว้ ก็ให้ไปทบทวนไปนึกขั้นตอน ที่จะต้องทำอย่างไรบ้างที่ครูเขาสอนไป แล้วก็ไปดูร่างกายของตัวเองเตรียมให้พร้อมเพราะเราต้องเป็นการยืน ไม่ใช่ยืนแบบนั้นมันอาจจะยืนนานนิดหนึ่ง นะครับนานกว่าที่เรา มายืนรวมพลตรงนี้ ฝากด้วยทุกคนนะครับช่วยกันนะครับ ไอ้น้องๆปีหนึ่งก็ดูด้วยนะครับคนไหนที่ขาดเยอะอะไรเยอะเดี๋ยวครูเขาก็จะสรุปยอดนะเราจะต้องได้เลื่อนชั้นหรือไม่ได้เลื่อนชั้นเดี๋ยวครูเขาก็จะสรุปยอดให้นะผู้กำกับเขาก็จะแจ้งพวกเราเอง นะว่าใครจะผ่านหรือไม่ผ่าน ทั้งสองชั้นปีนะครับ ในชั้นปีที่สองนะครับเราจะเข้าภาคสนามของปีที่สองก็อยู่ประมาณกลางกลางกุมภา นะครับกลางเดือนกุมภา แต่ปีสามจะเข้าก่อนพอหมดปีสามเสร็จปีสองจะเข้า ทั้งหญิงทั้งชายนะครับจะเป็นผัดเป็นผัดไป ไม่รู้ว่าใครจะโยนอยู่ผัดไหนผัดไหนแต่เขาจะแจ้งออกไปนะครับแล้วผู้กำกับเขาก็จะไปแจ้งพวกเราอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับการเดินทางกลับบ้าน ขอเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย นะขับรถให้สวมหมวกนิรภัย ขับรถด้วยความระมัดระวังมองซ้ายมองขวาให้ดี นะอย่ามัวแต่ซิ่งแล้วบิดดูท่อตัวเอง ว่าเสียงมันดังหรือเปล่า หรือจะเวลาขับไปอย่าไปหยอกล้อกัน มันเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อนะครับ มีใครจะสอบถามอะไรผมไหมครับ ไม่มีหรอกเพราะอยากกลับบ้านแล้ว นะคิดว่าน่าจะกลับบ้านแล้ว มีไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะยกเวทีนี้ให้กับครูครับ
เอา เดี๋ยวขอ20 วิ 20 วินาทีในการ หัวปักพื้นนี่ว่าไหมท่าน
เคยลองยัง เนี่ยปักกลางแดดหนังหัวลอก พี่โดนนะโดนเลย โอ้เป็นรุ่นพี่
หน่อยสักหน่อยสักหน่อย ไม่มีหรอกแคปชั่นอ่อย
ไม่มีหรอกแคปชั่นอ่อยถ้าคนมันอร่อยนะ
จัดให้